สวัสดีครับ มาพบกับคลิปหน้าที่สี่นะครับครูจะบรรยายประกอบภาพไปเรื่อยๆนะครับนักเรียน นักเรียนใครที่แบบ เก่งเลคเชอร์ก็เลคเชอร์เองนะครับครูบาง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 ทีครูก็จะไม่จดลงไปนะครับ นะฮะอ่ะ นักเรียนครับเรามาดูต่อไปว่าเออความร้อนที่มันอยู่ในโลกอ่ะ มันมีอะไรอีกที่ทำให้แบบการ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 ที่โลกมันร้อนไม่ร้อนขึ้นอยู่กับอะไร นะฮะหัวข้อนี้เขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นผิวโลกครับ เอาง่ายๆนักเรียนนะในวันที่มีแดดจัดๆนะ เรามองไปยังพื้นหญ้าเนี่ย นะครับมันจะรู้สึกสบายตาใช่ไหม แต่ถ้าเรามองไปที่พื้นคอนกรีตนะ นักเรียนคิดว่า มันมันรู้สึกแสบตาเนาะ อันนี้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ มันก็เกิดจากลักษณะพื้นผิว นะพื้นผิว นั่นก็คือ มันเกิดจากการเขาเรียกว่า อัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนเนี่ยของการสะท้อนครับ นะครับ อัตราส่วนการสะท้อนมันไม่เท่ากัน อันนี้คือมันไม่สะท้อนมันดูด นะอันนี้มันสะท้อนดีครับ สะท้อนดีนะครับมาดูครับมันคืออะไรต่อไปดูต่อไปครับทีนี้อัตราส่วนผิวสะท้อนก็คือตัวเลขที่บอกให้รู้ว่า พื้นผิวเนี่ย นะครับมันสะท้อนได้หรือหรือสะท้อนได้ไม่ดีนะครับถ้าพื้นผิวนะครับ มันดูดความร้อนเอาไว้เยอะๆแปลว่ามันไม่ค่อยสะท้อนใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าแอบสอบแปลว่า ไม่อัตราส่วนการสะท้อนเนี่ยไม่มีเลยแต่ถ้าฝั่งขวานี่ก็คือ มันไม่ดูดเลยมันสะท้อนออกมาเลยนะครับก็คืออันนี้สะท้อนต่ำอันนี้สะท้อนสูง นะครับแล้วสะท้อนต่ำสะท้อนสูงนี่มันเป็นยังไงครับคราวนี้นะครับมันก็มีส่วนมันก็มีสูตรนะครับสูตร อัตรานะครับ อัตราส่วน นะครับรังสีสะท้อน มีค่าเท่ากับ ความเข้ม ความเข้มรังสี ที่สะท้อน ออกจากพื้นผิว นะครับ หารด้วย ความเข้ม รังสี นะครับ ทั้งหมด ที่ ตกกระทบ นะพื้นผิว นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอัตราส่วนการสะท้อน ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการนะครับตรวจวัดค่าอัตราส่วนรังสีสะท้อนออกมานะครับ วัดออกมาแล้วเป็นไงครับก็เป็นดังภาพในหน้าห้านี่ครับ นี่ครับ ซึ่งมีอัตราส่วนการสะท้อน ไม่เท่ากันนะครับด้านซ้ายมือ เป็นบริเวณที่มีป่าไม้มีน้ำนะครับตรงกลางนี่บริเวณถนนยางมะตอย นะมี มีอะไรครับเนี่ย ก็มีพวก ดินดินดำนะครับ ทางฝั่งขวามือเป็นถนนคอนกรีต นะครับตรงนี้เป็นหิมะ นะครับนี่คือเลขอัตราส่วนการสะท้อน ตัวเลขมันบอกเราอยู่แล้วนะฮะ บริเวณที่มีหิมะปกคลุม บริเวณขั้วโลกหลอมเหลว นะครับอัตราส่วนการสะท้อน นะครับมันจะมีค่าเป็นไงครับสูงมาก นะเห็นไหมฮะมีหิมะปกคลุมอัตราส่วนการสะท้อนสูงมาก บริเวณที่มีป่าไม้อัตราส่วนการสะท้อน ไม่สูงนะครับ ไม่สูง เพราะฉะนั้นการที่โลกมีสันฐานคล้ายทรงกลมนะครับ นะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์มีแกนเอียงโลกมีบรรยากาศมีเมฆมีละอองมีแก๊สเรือนกระจกอีกทั้งผิวโลกมีลักษณะแตกต่างกันทำให้พื้นผิวโลกแต่ละบริเวณได้รับรังสีดวงอาทิตย์และแผ่รังสีกลับสู่อวกาศได้ไม่เท่ากันนะครับพื้นผิวโลกแต่ละบริเวณจึงมีความเข้มดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ส่งผลให้อุณหภูมิอากาศพื้นผิวโลกแต่ละบริเวณแตกต่างกันเกิดการถ่ายโอนความร้อนระหว่างบริเวณต่างๆโดยการหมุนเวียนของอากาศ พวกนี้มันทำให้เกิดการหมุนเวียนอากาศและก็ทำให้เกิดการไหลเวียนของน้ำในมหาสมุทรด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนักเรียนครับเพราะบริเวณพื้นผิวที่มีอัตราการส่วนสะท้อนสะท้อนมาก พื้นผิวสะท้อนรังสี พื้นผิวนั้นจะสะท้อนรังสีในปริมาณที่ มากกว่า ที่ดูดกลืนรังสีไว้ได้น้อยกว่านะเพราะนั้นพื้นผิวโลกบริเวณที่มีอัตราส่วนรังสีสะท้อนน้อยแสดงว่า นะครับ บริเวณนี้นะครับมีป่าไม้มีน้ำก็สะท้อนน้อยไป นะครับทำให้โลกเราเป็นไงครับ อุ่นร้อนเย็นไม่เท่ากันนะครับ นี่คือ ทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ย ทั้งหมดที่สอนมาในบทนี้ เราจะพูดถึงว่า ทำไมโลกมันร้อนเย็นไม่เท่ากันในแต่ละที่มีเหตุผลเยอะแยะมากมายอย่างที่ครูสรุปไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จบ บทนี้ครับนักเรียนครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทส่งครูนะครับตอนแรกมันจะเป็นกากบาทถูกผิดนะครับตอนที่สองมันจะเป็นการเขียนสั้นๆมานะครับอย่าเขียนยาวนะครับคราวนี้ เขียนยาวมันก็ขี้โมมากไปนะครับนักเรียนนะโอเคนะครับเจอกันใหม่บท ต่อไปครับ นะจริงๆแล้วใน ภาคเรียนนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคครับ